สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะมื้อนี้ตาลพาพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ นี่ตามที่ตาเด่นปรุงให้เบิ่งเนาะตาลสั่งเป็นเส้นหมี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ หมี่ขาวอ่า แล้วก็เพิ่นให้คอมานำจ้ะให้คอให้เนื้อ แล้วก็ผักขาดไม่ได้เลยคือมะระสดจ้ะ ตาลลองร้านนี่เป็นร้านแรกคือกันพี่น้อง มาชิมนำกันมันสิเป็นแนวใด อืม โอเคอยู่จ้ะ มา เปิดงานเลยจ้ะ ใส่โหระพา มะระสด ลุย คอไก่จ้ะคอไก่ มะระสด ขมดีคักมะระ อืม ครับ สี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง ถุงนี่ชามนี่ อืม แบบ อืม เลือดกันมากินเลือด ก๋วยเตี๋ยวไก่ส่วนมากสิได้หลายนะพี่น้อง ไก่มันต้นทุนบ่แพงพอมั้ง กรุงเทพอากาศเย็นๆอยู่จ้ะ ก็เลยเฝ้าใส่เสื้อกันหนาวไว้ ใส่แขนยาวไว้ <laughs> เดี๋ยวมันสิเซาเย็นก่อน อืม อืม แซ่บ น้ำซุปบ่เค็ม ตาลมักมันปรุงขึ้นให้น้ำซุปบ่เค็ม มีคนเคยบอกว่าก๋วยเตี๋ยวถ้าช่วงใกล้ปิดร้าน ช่วงค่ำค่ำจั่งซี้ ช่วงเขาสิเก็บร้าน <laughs> น้ำซุปมันสิเค็มกว่าปกติ เพราะว่ามันอยู่ก้นหม้อ เพราะฉะนั้นเราต้องฟ้าวไปกินตอนเพิ่นเปิดร้านใหม่ใหม่ มะระสด เป็นหยังก๋วยเตี๋ยวไก่คือบ่มีลูกชิ้นนะ แบบอย่างตาลมักกินอ่า ลูกชิ้น เวลากินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องนึกถึงลูกชิ้น แต่ก๋วยเตี๋ยวไก่บ่มีแปลก ใส่ก๋วยเตี๋ยวไก่ เอ้ย ใส่ลูกชิ้นไก่ก็ได้อะ หรือมันอาจสิบ่เข้าหรือเปล่า หรือท็อปปิ้งมันอาจสิหลายแล้วนะ เว้าถึง อันนี้ตาลปรุงเพิ่มจาก อ่า ที่ถ่ายให้เบิ่งต้นคลิปจ้ะ ปรุงเพิ่มเยอะมากๆเลย ใส่ฮอดผงชูรส <laughs> ปรุงก๋วยเตี๋ยวแล้วใส่ผงชูรสแซ่บดี อาทิตย์หน้าก็ได้ไปอ่าฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วจ้ะ อาทิตย์หน้าตาลอาจสิบ่ได้อัดคลิป เพราะว่าอาจสิเป็นไข้ เพราะว่าเข็มแรกก็ไข้ บอกแฟนว่าเราไปฉีดมาแล้ว เราซื้อของมาตุนมาเตรียมไว้เลย ซื้ออาหารมาไว้ในตู้เย็นเลย เผื่อไม่สบายกันทั้งคู่เหมือนรอบที่แล้ว จะได้ไม่ต้องลงไปจ่ายตลาด หมดแล้วจ้ะ เผ็ด ญาติตาลหมู่ตาลบางคนก็ฉีดเข็มสามแล้ว เพราะว่าสองเข็มแรกเขาสิฉีดเป็นของชิโนแวค มันก็ต้องบูสต์เข็มสามเนาะ บางคนเข็มสามแล้ว ของตาลยังบ่แล้วเลย ของตาลฉีดของแอสตราจ้ะเข็มแรก เข็มสองก็ของแอสตรา มันก็เลยต้องเว้นระยะการฉีดจากเข็มแรกเป็นเดือนนะ เดือนกว่าๆเลยพี่น้อง ตาลฉีดเข็มแรกสิงหา อันนี้พฤศจิกา แปดเก้าสิบอืม สามเดือนพี่น้อง สองสามเดือนเด้อ อืม แต่ยังของพ่อตาลฉีดของชิโนฟาร์ม ฉีดที่หลังตาลเข็มแรก แล้วเราก็ฉีดเข็มสองเสร็จก่อนตาลเรียบร้อยก่อนเลย บ่ต้องเว้นระยะ บ่ต้องพักโดนค่ะ โอเคพี่น้องไปเลยเด้อค่ะ ม่านกินก๋วยเตี๋ยวสู่พี่น้องเนาะ ช่วงนี้กินเส้นติดๆๆกันนะเด้อพี่น้อง เป็นเด็กเส้นช่วงนี้ ค่ะ พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจตาลแล้วก็รับชมคลิปตาลค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคพี่น้อง มาแถม <laughs> เผ็ดก็เลยกินของหวาน เอามายั่วแหน่จักหน่อยไหนๆก็ยังบ่เก็บกล่องแล้ว อ่า ตาลซื้อหม้อแกงมาจ้ะ อืม ขนมหม้อแกง ยี่สิบบาท ซื้อมาสองอัน อันนี้ตาลใส่ช้อนอันเดิม ตาลเอาทิชชู่เช็ดออกแล้ว <laughs> บ่ได้เตรียมมา ชิมเบิ่งบ่เคยลองคือกันล่ะนี่ บ่ค่อยหวาน แต่ก็ได้อยู่ แต่นุ่มๆดี อันนี้ไม่ใช่จากเพชร <laughs> ไม่ใช่แม่อะไร พอได้อยู่แก้เผ็ด แต่บ่ค่อยหวานปานใด หรือเป็นหม้อแกงสูตร ไม่ใส่น้ำตาลหรอเจ๊ <laughs> สำหรับลดความอ้วน แต่ถ้าแซ่บอีหลีก็ต้องหม้อแกงของอ่าเพชรบุรีนะ แม่กิมเล้ง กิมเล้งกิมลังอย่างหลายกิมหลายแม่พี่น้อง <laughs> เวลาขับรถไปเพชรนะ โอ้โห มองแต่ข้างทางจักแม่หยังแหน่ ไปแล้วพี่น้อง ไปของแท้แล้วรอบนี้ ขอบขอบคุณอีกรอบนึงค่ะ